ตื่นขึ้นมาปวดศีรษะนะครับไม่สดชื่นเหมือนนอนไม่พอน่าจะมีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ส่วนใหญ่คนไข้อาจจะไม่ได้รู้ตัวเองซะทีเดียวยิ่งถ้าเรามีโรคประจำตัว หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Dr.Wish You sleep well สวัสดีครับผมนายแพทย์วิช ปัญหิรันแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยถ้าพูดให้เต็มๆเขาจะเรียกว่าภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นภาษาอังกฤษเรียกว่า obstructive sleep apnea นะฮะเพราะฉะนั้น keyword ก็คือ 1 ต้องมีการ obstruction คือจากการอุดกั้นแล้วก็เกิดที่ตอนนอนก็คือ sleep และ apnea ก็คือการที่ไม่มีลมหายใจออกลักษณะเปรียบเทียบได้ว่าไม่มีลมหายใจออกหรือหายใจไม่ออกทั้งที่ร่างกายอยากจะหายใจซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดการอุดกั้นตั้งแต่ทางเดินหายใจส่วนบนนะฮะเริ่มตั้งแต่จมูกช่องคอทอนซิลโคนลิ้นหรือว่าเหนือกล่องเสียงตัวโรคนี้ลักษณะเนี่ยก็คือว่าเวลานอนเนี่ยก็อาจจะมีทางเดินหายใจเนี่ยมันหย่อนลงไปอุดโดยเฉพาะนอนหงายมันก็ทำให้ออกซิเจนมันตกได้นะฮะพอออกซิเจนตกเนี่ยลมหายใจเข้าออกยากบางคนก็ทำให้ตื่นได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันหายใจลำบากมันทำให้กระตุ้นให้หลับไม่สนิทนะครับซึ่งก็จะเกิดผลแทรกซ้อนตามมาได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นได้เป็น10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของประชากรโลกนะครับซึ่งน่าจะมีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยประชากรเนี่ยเป็นพันล้านคนเนี่ยคน 10% เนี่ยก็น่าจะเป็นร้อยล้านคนที่มีโอกาสเป็นโรคนี้นะครับซึ่งในหลายๆกรณีก็ยังมีอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับ ส่วนใหญ่คนไข้อาจจะไม่ได้รู้ตัวเองซะทีเดียวแต่ว่ามันก็มีทั้งวิธีการสังเกตโดยที่ตัวคนไข้เองหรือว่าคนรอบข้างนะครับตัวคนไข้เองอาจจะรู้สึกว่าเวลานอนเนี่ยหายใจไม่เต็มอิ่มอึดอัดนะครับต้องตื่นบ่อยแล้วก็ตื่นขึ้นมาปวดศีรษะนะครับไม่สดชื่นเหมือนนอนไม่พอกลางวันง่วงนอนมากนะฮะกลางคืนอาจจะตื่นบ่อยต้องเข้าห้องน้ำบ่อยอะไรพวกนี้นะฮะนี่เป็นสิ่งที่คนไข้สังเกตตัวเองได้นะตื่นมาไม่สดชื่นเหมือนนอนไม่พอความดันขึ้นปวดศีรษะคอแห้งอะไรเงี้ยตอนเช้านะฮะแต่ว่าคนรอบข้างก็อาจจะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดกรนดังมากเนี่ยเช่นอาทิตย์หนึ่งเป็นตั้ง 3-4 วันขึ้นไปแล้วก็ถึงขนาดรบกวนคนรอบข้างนะครับหรือว่าถ้าสังเกตว่าอยู่ๆกรนไปแล้วก็เงียบก็ให้สงสัยว่าเอ๊ะมันมีหยุดหายใจไหมก็ไปดูหน้าอกกับท้องเนี่ยเอ๊ะเขาพยายามหายใจอยู่ไหมนะครับเนี่ยถ้าเกิดมีลักษณะที่ว่ากรนอยู่เงียบแล้วจริงๆพยายามจะหายใจแต่หายใจไม่ออกหรือบางคนมีลักษณะหายใจลำบากขึ้นเงี้ยก็น่าสงสัยว่าอาจจะมีเรื่องหยุดหายใจขณะหลับยิ่งถ้าเรามีโรคประจำตัวนะเช่นเป็นความดันสูงเป็นโรคหัวใจหรือหลอดเลือดสมองอะไรพวกนี้ทำให้มีความเสี่ยงมากขึ้นเป็นเด็กก็เจอได้นะถ้าเกิดพ่อแม่เห็นเด็กแบบพัฒนาการไม่ค่อยดีหลับไม่ค่อยดีการเรียนแย่ลงหรืออารมณ์สมาธิแย่ลงก็เป็นกลุ่มเสี่ยงอีกเหมือนกัน มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอย่างนั้นนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นจำนวน 10% ของประชากรหรือมากกว่าในโลกนี้ที่มีโอกาสเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นนะครับ100 ล้านคนขึ้นไปนะครับอาจจะเป็นโรคนี้ซึ่งหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับ หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Dr.Wish You sleep well.